องค์การอนามัยโลก WHO เปิดเผยว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในตุรกีเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ราย ทั้งในตุรกีและซีเรีย โดยถือเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เลวร้ายที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปีของยุโรป ทางด้านนายฮันส์คู ผู้อำนวยการภูมิภาคยุโรปขององค์การอนามัยโลกกล่าวว่า เรากำลังเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เลวร้ายที่สุดในรอบศตวรรษของภูมิภาคยุโรป และเรายังคงอยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบของมัน องค์การอนามัยโลกในภูมิภาคยุโรปได้เริ่มส่งทีมแพทย์ฉุกเฉิน ยี่สิบสอง ทีม ซึ่งเดินทางถึงตุรกีแล้ว สำหรับตัวเลขผู้เสียชีวิตในตุรกีและซีเรียล่าสุดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ราย โดยเป็นผู้เสียชีวิตในตุรกี สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบแปด ราย และซีเรีย ห้าพันแปดร้อย ราย ซึ่งคาดว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจะเพิ่มสูงขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า